สวัสดีครับ แนะนำวิธีการตั้งค่า WiFi นะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จ Epson รุ่น TMM สามศูนย์ ไอ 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 นะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็เครื่องพิมพ์ก็ไปเสียบปลั๊กไฟนะครับ ใส่กระดาษเปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องแล้วนะครับ ตัวเครื่องเขาจะพิมพ์กระดาษออกมาแผ่นหนึ่งนะครับ เป็นแผ่นนี้นะครับ นี่แบบนี้ก็จะมี คิว อาร์ code อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ให้เราเอาอุปกรณ์มือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็ได้นะครับ มาสแกนนะฮะแล้วก็เข้า ยู อาร์ แอล นี้เลยนะครับในที่นี้ผมจะใช้ iPad ตัวนี้ในการตั้งค่านะครับ ก็เปิดกล้องนะครับ แล้วก็สแกนไปเลยนะครับ ชึบแล้วก็กดเข้า ยู อาร์ แอล ที่มันพาไปนะฮะ เข้าร่วม ก็รอแป๊บนึง หลังจากที่เรากดเข้าร่วมไปแล้วนะครับ ถ้าเครื่องเขารู้ว่ามีอุปกรณ์มามาต่อแล้วเนี่ย เขาจะพิมพ์ คิว อาร์ code มาอีกใบหนึ่งแบบนี้นะ เราก็สแกนต่อเนื่องไปเลยนะครับ เอากล้องมาสแกน คิว อาร์ code นี้ต่อ ปุ๊บ เขาจะเข้าหน้าเป็นหน้าตั้งค่าแบบนี้เลยนะครับ นี่
อ๋อได้ค่ะได้ก็เดี๋ยวใส่ใส่ซองซองสามค่ะมันคือซองเดียวกับที่
เราก็ทำการเลือกคำว่า WiFi ครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ
ซองขวัญวันเกิดเมื่อกี้ให้
มันจะมีหน้าล็อกอินให้ใส่ password password นะครับ ของ Epson รุ่นใหม่ๆนะ password ในการเข้าตั้งค่าหน้าเว็บเนี่ย มันคือ serial เครื่องนะครับ
อ๋ออ่าได้ได้ได้งั้น
จะดูที่ตัวกล่องก็ได้นะครับ
ก็คืนคืน
สำหรับรุ่นนี้เนี่ย เราต้องเปิดฝาขึ้นมามันอยู่ในฝาหลัง
รอบนี้มันไม่มีซอง รอบนี้มันเป็นต่างหาก
ตัวนี้นะครับ ก็กรอกให้ตรงนะครับตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่กรอกให้ตรงเลยนะฮะ
ซองงั้นก็คืนคืนซองคืนซองเดิมมาสามอัน อ่า
ใส่เข้าไปครับ
อ่าได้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 
X
งั้นก็เดี๋ยวถ้าถ้าส่งรอบหน้าก็ขวัญก็หักซองหักไปออกไปสามอันเลยได้ไหมคะ
B U หนึ่งสองสามสี่หนึ่งเจ็ด
อ่า
ใส่เสร็จแล้วก็กด
อืมไม่ขวัญไม่ได้ทดไว้นะว่าว่าเออเออสมมติว่า
เข้าไปเลยเข้าร่วมนะครับ go
เรียกของเข้าเก้าแปดก็เป็นเครื่องเก้าแปดเป็นเก้า
โอเค มันจะเข้าหน้านี้นะครับเป็นหน้าสแกน
เก้าห้าอะไรอย่างนี้
WiFi นะครับ ว่าเครื่องพิมพ์เนี่ย ตอนนี้ค้นหา WiFi เจอ WiFi ชื่ออะไรบ้างนะครับ
คราวนี้มันจะ
เราก็ทำการเลือก WiFi ที่เราจะเอาเครื่องพิมพ์ไปต่อนะครับ
ถ้าสมมติคราวหน้านี้เข้า ประมาณเก้าแปดใหม่ใช่ไหมคะ
รองรับเฉพาะ
ก็
WiFi สองจี
ก็ส่ง
นะ
อ่าขวัญก็ส่งเครื่องเก้าแปดส่งซิมเก้าแปดแต่ว่าส่งซองเก้าห้า
ในที่นี้ผมจะ ต่อ WiFi ตัวนี้ นะครับแล้วกดโอเค
ก็คือจะได้หา
มันก็จะไปหน้าต่อไปเป็นหน้าใส่รหัส WiFi
อ่ะโอเคได้ได้
ของเรานะครับ รหัส WiFi นะฮะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ
อ๋อ ได้ก็คือก็คือ
กรอกเสร็จแล้วกดโอเค
ที่ของมันออกอะรอบรอบนี้ของเข้ามาเยอะ
ชึบนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ หน้านี้ก็จะรอนานนิดนึง
รอบนี้เรียกมาห้าร้อยตัวอยู่
ถ้าเครื่องต่อได้แล้วนะครับ เขาจะพิมพ์กระดาษใบหนึ่งออกมานะครับ ดูไอคอนตรงนี้เป็นหลักแล้วกัน ถ้าต่อได้แล้วไฟ WiFi ตรงเนี้ย
ได้เลยค่ะรอบนี้ลองส่งมา
ตรงไอคอน WiFi มันจะติดค้างนะครับ แล้วก็จะพิมพ์กระดาษใบเล็กๆใบหนึ่งเป็นเป็นเลข
ขอบคุณมากนะคะ
ไอ พี address ที่เครื่องได้มานะครับ
ค่ะ
รอ จังหวะนี้รออย่างเดียวนะครับ
โอ้โห
ดูนะครับ ตอนนี้กำลัง WiFi กระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะฮะ
อืม อืมอืม
โอเค เดี๋ยวถ้าต่อได้แล้วผมจะพิมพ์ test นะครับ โดยใช้แอปพลิเคชัน Roiword อ่ะ มาแล้ว โอเค พิมพ์มามา มันจะพิมพ์มาอีก หนึ่ง สอง สาม ใบนะครับ ใบแรกก็จะเป็นเช็คสถานะ ของ WiFi นะครับ มันก็เป็นพาดพาดพาดอย่างนี้นะครับ แล้วก็บอก ไอ พี มาแล้ว อันนี้ก็คือถ้าใครอยากจะเข้าไปตั้งค่าต่อก็สแกนตัวนี้นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นเลข ไอ พี นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เราจะเอาไปใช้ต่ออ่าแบบเครื่องนี้นะครับ ได้ ไอ พี หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง จุด สอง สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็จำเลขนี้ไปใช้ต่อนะครับ ใครใช้แอปพลิเคชันอะไรก็เอาไปกรอกนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Roiword ในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวขอตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะก็กด การตั้งค่าของ Roiword นะ อันนี้ ลบเครื่องพิมพ์เก่าทิ้งไปก่อน ก็กดบวกนะครับ ใครใช้ Roiword นะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อเครื่องพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ เครื่องพิมพ์ก็เลือกไปรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็ใส่ ไอ พี address เข้าไปเลยนะครับ เลขเมื่อกี้ หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด หนึ่ง จุด สอง สอง หนึ่ง น่ะ เร็วมาก อันนี้พิมพ์ test เฉยๆนะครับ อ่าลองกดขายดูนะครับ ดูความความเร็วนะครับในการพิมพ์ จิ้ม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 กดชำระเงินนะครับ หนึ่ง สอง สาม กดปุ๊บ
อืมเอาคำคำที่อยู่ในใบมัน
โอ้โหถือว่าเร็วเลยนะครับ Wi-Fi
มันจะเปลี่ยนตามรูปที่พี่ส่ง
อีกทีหนึ่งลองทีหนึ่งปุ๊บ อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ และ
มันมันพวกพิมพ์ผ้ามาแบบ
ถ้าเราปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวมันเปิดเครื่องมา มันจะต่อของมันเองนะครับ
ป้ายที่มันอยู่ในเสื้อ
ลองดูนะ ลองปิดเครื่องนะครับ
อย่างเงี้ยป้ายอย่างเงี้ย
รุ่นนี้จะปิดเครื่องนานนะครับนานเกือบยี่สิบวินะครับ
อย่าง ในเสื้อเนี่ย
เราต้อง รอให้มันปิดนะ เหมือนแบบมันมีระบบปฏิบัติการข้างในนะ ไม่ได้ว่าปิดปุ๊บดับปั๊บนะครับ มันทำทำการเหมือน
แต่ถ้า
shutdown ตัวเองก่อนเราต้องรอนะรอมันกระพริบกระพริบไปเนี่ย
ใส่อะไรแปลกๆก็จะเป็นพิมพ์ไอ้พวกที่แบบว่า ป้ายที่อยู่หลังคอเสื้ออะไรเงี้ย
อันนี้ผมให้รอรอด้วยกันเลยนะครับ ไม่ได้ stop คลิปนะ อ่าโอเค ดับไปแล้ว กดเปิดเครื่องครับ อ่าเวลาเปิดเครื่องใหม่ปุ๊บ มันก็จะค้นหาว่าตอนนี้เครื่องต่ออะไรนะครับ
ใช่ใช่ทีละคน
เดี๋ยวไฟ WiFi มันก็จะกระพริบแล้วก็ติดค้างนะครับ
อันนี้ก็ใส่ รูปริบบอนอย่างเงี้ย รูปไอ้
พร้อมกับพิมพ์ไอ
ใช่รูปมอเล็ก
พี address ออกมา
แต่ว่ามันมี
รูปคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวก
ใช่ใช่
อ่ารอนะครับ รอ
ริบบอนมันก็จะ อืม
มันจะมีกรณีที่เราเสียบสายแลนด้วยนะครับ ถ้าเราเสียบสายแลนแล้วก็ตั้งค่า WiFi ไว้ด้วยเนี่ยเครื่องจะเลือกใช้
มันจะ
LAN นะครับ
อย่างเดียว
ไฟ WiFi จะไม่ติด จะไปติดที่ LAN แทนนะครับ ถ้าเราใช้สองอย่างพร้อมกันนะครับ
พอเข้าเสร็จ
อืม
ตู้ขายเสร็จ
โอเคครับ รอนะครับ รอ
มีเครื่องหมายบวกอยู่
อ่า ก็แบบนี้คือพร้อมใช้แล้ว ก็คือพิมพ์ ไอ พี address ออกมา ก็จะเป็นเลขเดิมนะครับ มันจะเอาเลขเดิมเป็นหลักนะครับ แล้วก็ไฟ WiFi ติดค้างนะครับ ลองสั่งพิมพ์อีกสักทีหนึ่ง ปึ๊บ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 ชำระเงิน
อ่า
ชืบอ่าโอเค ก็พร้อมใช้งานต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ อ่าแค่นี้เลยนะครับสำหรับการตั้งค่า WiFi นะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราก็กด